สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธี ดาวน์โหลด ธีมไลน์นะคะ ธีมไลน์ที่ น่ารักน่ารักเราสามารถไปดาวน์โหลดได้ในที่นี้เลย ตอนแรกเราก็เข้า Google มาใช่ไหมคะ แล้วก็ search Line Store ตรงนี้ กดเข้าไปเลย ก็จะขึ้นหน้านี้มาให้ แบบนี้ เขาก็จะมีให้เลือกเป็นสติกเกอร์ เป็นอีโมจิ เนี่ยค่ะ เป็นเกม เป็นธีมทางการ แล้วแต่เราจะเลือกนะคะว่าเราจะเอาธีมแบบไหน ปกติธีมน่ารักน่ารักมันก็จะอยู่ใน Creator Theme ตรงนี้ แล้วก็กด เข้าไปเลย จากนั้นเราก็เลือกหรือเราจะ search ก็ได้นะคะว่าเราจะเอาแบบ สีแบบ น้ำตาล brown เขาก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้ทั้งสติกเกอร์ทั้งอีโมจิทั้งธีมอะค่ะ อันนี้เป็นธีมใช่ไหมเราก็กดตรงนี้ เพิ่มเติม เราก็เลือกเลย เขาก็จะมีราคาบอกข้างล่าง ถูกที่สุดก็จะเป็นน่าจะเป็น30หรือเปล่าไม่แน่ใจ ลองอันนี้ แต่การซื้อเนี่ย เราจะซื้อผ่านช่องทางไหน มาดูกันอีกทีนึงเนาะ สมมติว่าเรากดตรงนี้ ถ้าเราจะซื้ออันนี้สมมตินะคะ เราก็กดตรงนี้เลยซื้อ มันก็จะมีวิธีการชำระเงินขึ้นมาให้เรา ชำระผ่าน Line Credit จ่ายผ่าน e-wallet Rabbit Line Pay จ่ายผ่านบัตรเครดิตเดบิต จ่ายผ่าน มือถือก็ได้นะคะ AIS True Move One to Call AIS อันนี้สมมุติว่า ของเราใช้เบอร์เป็น dtac เนาะเราก็จะจ่ายผ่าน dtac ใช่ไหมเราก็กดตกลงตรงนี้ แล้วก็ใส่เบอร์นะคะ แล้วก็กดตรงนี้ร้องคีย์ ตรวจสอบ แล้วเขาก็จะมีรหัส OTP มาที่เบอร์โทรศัพท์ของเรา นะคะ อันนี้เราก็รอก่อน อันนี้มาแล้ว เราก็ใส่ ตรงนี้ แล้วก็กดชำระเงินเลย แล้วก็ชำระเงินเลย แล้วก็รอสักพักหนึ่งค่ะ นี่ คุณสามารถดูประวัติการซื้อที่ ก็จะได้แล้ว นี่คือเราซื้อได้แล้ว แล้วก็กดดาวน์โหลดเลย เขาก็จะขึ้นมาตรงนี้ที่เราซื้อไว้ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ ได้แล้ว แล้วก็กดใช้เลย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เข้าไปในห้องแชท ก็จะเป็นแบบนี้ น่ารักค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนของการดาวน์โหลดธีม ไลน์นะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย